ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่อง OSA Update Treatment and Approach ค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ แพทย์หญิงนฤชา จิรกาลวสานค่ะ จากสาขาวิชาอายุรศาสตร์ โรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤต ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะ เมื่อวานพูดถึง difficult case asthma นะคะ วันนี้ก็จะ shift gear นะคะ หัวข้อนี้เป็นให้เน้นเรื่องของพูดเรื่อง OSA เลยนะคะ ในแง่เรื่องของอัปเดตเรื่องของ treatment เป็นหลักนะคะ ด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ อุ๊บไปไม่เอ่ย แป๊บนึงนะคะ บังเอิญ อาจจะกดดีกว่านะ ไปไหมคะ บังเอิญ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะจะพูด OSA สั้นๆนะคะ ที่ให้เป็นรูปโลกเนี่ย เพราะว่า OSA ก็เหมือน asthma นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาระดับโลกนะคะ มีpaper ออกมาไม่นานนะคะ estimate ว่าคนทั้งโลกเลยเนี่ยเป็น OSA ประมาณ 1,000 ล้านคนนะคะ หรือพูดถึงประมาณสัก 13%นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าอาจจะต้องกดตรงนี้แทนนะคะ นะคะ ก็ OSA in brief นะคะ OSA ก็ค่อนข้าง straightforward นะคะ ก็เป็น repetitive upper airway obstruction นะคะ ซึ่งเกิดนะคะ เวลาที่เรานอนแล้วมันมีการหยุดหายใจออกซิเจนตกแล้วอาจจะทำให้เราตื่นนะคะ ก็ด้านขวานะคะก็เป็น OSA นะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ airway obstruction เนี่ยจะเป็นด้านหลังนะคะ oral หรือ hypopharynx นะคะ แต่อย่างที่เราทราบนะคะว่า upper airway ก็มีเรื่องของส่วนของ nasal involvement ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัว nasal disease ก็ค่อนข้างเกี่ยวกับ OSA นะคะ ในแง่ของ treatment นะคะ ทุกคนคงได้ยินเรื่องของ CPAP นะคะแต่เดี๋ยวนี้จะเห็นว่าเรามีการ personalized treatment ของ OSA ด้วยเหมือนโรคอื่น ๆ นะคะ คือเชื่อว่าการที่ทางเดินหายใจเนี่ยตีบกั้นนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเดียวนะคะ เนี่ยอาจจะเป็นแค่ตรงนี้นะคะที่ทางเดินหายใจตีบกั้น แต่เขาเชื่อว่าประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องในแง่ของ functional เพราะเราเห็นว่าบางคนก็คอแคบอ้วนไม่ได้เป็น OSA ทุกคนนะคะมันก็มีการพูดถึงเรื่องของ endotype ต่างๆของ OSA นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดนะคะ shift กลับมานะคะ เรื่องของ OSA diagnosis อันนี้จะไปเร็วๆเพราะคิดว่าคงทราบอยู่แล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะมีอาการกรนนะคะ มีเรื่องของหยุดหายใจ หรือว่ามีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องนะคะ เบาหวาน ความดันนะคะ ร่วมกับจะมีการตรวจ sleep test แล้วก็มีค่าการหยุดหายใจเกิน 5 ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีอาการหรือ comorbid ก็จะใช้ 15 ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ยังเป็น criteria เดิมนะคะ มาโฟกัสเรื่องของ treatment นะคะ treatment นะคะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะพบว่า airway obstruction น่ะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่จะเห็นว่ามันมีเรื่องของ physiology อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ มีการพูดถึงนะคะ อันซ้ายสุดคือ low arousal threshold แปลว่าอะไร แปลว่าคนไข้เนี่ยตื่นง่ายนะคะ พอเขาตื่นง่ายเนี่ยมันไม่ดีนะ เพราะว่าเวลาเรา ตื่นเนี่ยแปลว่าเราไม่ให้เวลาเพียงพอที่ร่างกายจะ respond นะคะ ปกติเวลาเรามี airway obstruction นะคะ CO2 เราก็คั่งใช่ไหมคะ CO2 เพิ่มขึ้นมันก็จะไปเพิ่ม upper airway muscle function ถ้าเราตื่นง่ายเนี่ย พวกนี้มันจะ accumulate ไม่เพียงพอนะคะเขาเรียกว่าตื่นง่ายหรือ low arousal threshold นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงอีก mechanism หนึ่งนะคะ คือ high loop gain อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าเรามีการหายใจที่เยอะเกินไปนะคะ อันนี้ในรูปนะคะ ถ้าสมมติว่าเราการมีการหายใจลดลง คนปกติเนี่ยเราควรจะเพิ่มมาถึงเส้นนี้ คือหายใจเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพื่อ compensate สิ่งที่เราขาดไปนะคะ แต่คนไข้กลุ่มนี้เขาจะหายใจเยอะเกินนะคะ พอหายใจเยอะเกินก็ดึงนะคะ negative intraluminal pressure airway ก็เกิดการ collapse ได้นะคะ นอกจากนั้นอันสุดท้ายนี้ค่อนข้าง straightforward นะคะ แปลว่า muscle function เนี่ยทำงานไม่ดีนะคะ ก็สมัยก่อนนะคะ ก็จะ OSA นี่ก็จะ treat เป็น CPAP นะคะ ถ้าไม่ดีก็อาจจะส่งไปหาหมอฟันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น standard treatment นะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนพยายามที่จะรักษาโดยการโฟกัสตาม physiology นะคะ ปกตินะคะ treatment นะคะ standard จะเป็นอันตรงกลางนะคะ ซึ่งเรารู้จักกันดีนะคะ คือการ treatment based on airway obstruction นะคะ ไม่ว่าจะเกิดจาก endotype ไหนอะขอให้เราเปิด airway ให้ได้ตามหลักมันก็น่าจะรักษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดถึงการใช้ CPAP ลดน้ำหนักการผ่าตัด หรือการนอนตะแคงเป็นต้นนะคะมาถึง CPAP นิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ยังเป็น first line treatment จนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นปกติอะค่ะ เราก็จะมี airway pressure อันหนึ่งซึ่งเรียกว่า critical pressure นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแรงหนึ่งซึ่งพยายาม collapse airway นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มแรงดันด้านบนนะคะ คือ upstream pressure ให้ได้นะคะ ตามหลักนะคะ เราก็น่าจะสามารถหายใจแล้วก็เปิด airway ได้นั้น CPAP ก็เลยเป็น first line treatment นะคะ ขอให้เราเพิ่ม pressure ได้พอมันก็น่าจะได้ผลนะคะ อันนี้เป็นเครื่อง CPAP เครื่องแรกนะคะ ผลิตจากออสเตรเลีย Professor Sullivan นะคะ เมื่อ 1980 นะคะ ก็เครื่องใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เราเคยถ้าใครรักษาคนไข้ OSA ก็จะเห็นว่าเครื่องเดี๋ยวนี้เล็กลงนะ สิทธิข้าราชการก็เบิกได้ 20,000 นะคะ หน้ากากเองก็ค่อนข้างใช้ง่ายขึ้นนะคะแล้วเมื่อไหร่เราจะ treat OSA นะคะ ตอนนี้นะคะพบว่าทุก severity ถ้าคนไข้ง่วงนอนแนะนำให้ treat นะคะ เพราะเขาเชื่อว่าแน่นอนอาจจะ increase accident แล้วก็การมี excessive daytime sleepiness นะคะเขาเจอว่า associate กับ inflammatory marker ที่เพิ่มขึ้น อาจจะเพิ่ม risk ของ cardiovascular risk นะคะ แล้วก็แนะนำ treatment ถ้าเกิดคนไข้มี impaired sleep quality of life นะคะ ก็ตามข้อที่ 2 นะคะแล้วก็แนะนำว่าถ้ามี hypertension นะ ถ้าเรามีคนไข้ hypertension ถึงจะแม้เป็น mild OSA นะคะ ตาม recommendation ก็ให้ treat ด้วยนะคะ แล้วก็ในแง่ของการจะใช้เป็นเครื่องแบบไหน อันนี้คงไม่ลงรายละเอียดนะคะ จะเป็น auto หรือเป็น fixed pressure ข้อมูลไม่ค่อยต่างกันมากนะคะ รู้สึกจะมีการสั่นๆเล็กน้อยนะคะอันที่มีข้อมูลใหม่นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลซึ่งเพิ่งตีพิมพ์นะคะจากทางแลบของเรานะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เครื่อง CPAP ใช้ง่ายขึ้นในแง่ว่าเดี๋ยวนี้มี telemonitoring system คือหลายเครื่องเนี่ยคนไข้ใส่ที่บ้านนะคะ เราสามารถดูผลข้อมูลออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถ adjust setting แล้วก็จะลิงก์ไปที่เครื่องของคนไข้ได้นะคะ ซึ่งก็มีประโยชน์ในช่วงของโควิดนะคะนั้นเราก็ตีพิมพ์ว่าดูเหมือนการใช้วิธีนี้จะเพิ่ม compliance ของคนไข้ด้วยนะคะ ก็ต่างกันชัดเจนนะคะ good adherence ในกลุ่มที่ใช้เป็น telemed ก็จะดีกว่านะคะ ในแง่ของการ treatment อื่น ๆ ที่เน้นโฟกัสเรื่องการ treat anatomy ก็มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า MAD นะคะหรือ mandibular advancement device นะคะ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ move mandible forward นะคะ มันก็จะทำให้ airway space เปิดเพิ่มขึ้นนะคะ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันตรงกลางล่างอ่ะเป็นอันที่ recommend นะคะ ทันตแพทย์ซึ่งเชี่ยวชาญสามารถให้การรักษาด้วยวิธีนี้ได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะดีในคนไข้ที่ใส่ CPAP ไม่ได้นะคะ แล้วก็บางคนใช้ pressure เยอะ ตัวเองก็มีคนไข้ซึ่ง combine คือใช้ CPAP โหแรงดันเยอะมากทนไม่ได้ เขาก็ใส่อุปกรณ์นี้ทำให้สามารถลด pressure ได้นะคะ ถ้าเทียบ head to head นะแน่นอน MAD สู้ CPAP ไม่ได้นะแต่พบว่าเคสที่เป็นไม่เยอะนะคะมาหรือแม้แต่ moderate เนี่ยสามารถ consider ใช้ได้และผลค่อนข้างดีนะคะ ในแง่ของการผ่าตัดรักษา OSA ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างตกลงไปนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะ offer CPAP หรือ MAD ก่อนนะคะ การผ่าตัดเนี่ยแนะนำเลยว่าเขาต้อง fail treatment อย่างอื่นนะคะ การผ่าตัดซึ่งจะแนะนำมากกว่าจะเป็นการผ่าตัดเรื่องของจมูกนะคะ เพราะว่าคนไข้ส่วนหนึ่งนะคะ อย่างที่อาจารย์แอนพูดถึงนะ ก็คือถ้ามี nasal problem เยอะๆเนี่ย นอกจากมันอาจจะลิงก์กับ OSA แล้วเนี่ย มันก็ทำให้คนไข้ใส่เครื่องลำบากนะคะงั้นการทำ procedure เพื่อเปิดจมูกให้ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น turbinectomy หรือว่า RF ของจมูกก็ช่วยได้นะคะ ให้ tolerance ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้ทางด้าน surgery เขาก็พยายามจะ personalize เหมือนกันนะคะ มีการทำสิ่งที่เรียกว่า DISE นะคะ เป็น drug induced sleep endoscopy นะคะ เขาก็จะส่อง แล้วก็ให้ propofol คล้ายๆ induced sleep แล้วก็ดูว่า airway obstruction อยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งก็จะ monitor โดย BIS นะคะ ก็พบว่าอาจจะทำให้หา area obstruction ได้เหมาะสมกว่า แต่ก็คงต้องการการศึกษาอีกต่อไปเหมือนกันนะคะ ในการผ่าตัดซึ่งอาจจะใหญ่กว่าคือ MMA นะคะ อันนี้เป็น maxillomandibular advancement surgery นะคะ ส่วนใหญ่จะบอกคนไข้ว่าเหมือนทำหน้าเกาหลีเลยนะคะ คือเขาจะต้องตัดบนตัดล่างแล้ว move ส่วนใหญ่ move ทุกอย่าง forward นะคะเพราะฉะนั้นหน้าตาคนไข้จะเปลี่ยนนะคะ success เนี่ยจริงๆ ดูเหมือนน่าจะดีใช่ไหมคะคนเอเชียเป็น anatomy ค่อนข้างเยอะ ถ้าดูภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเอาเคียวเลยนะคะคือ AHI น้อยกว่า 5 เนี่ย จะเห็นว่า success ไม่ได้ดูดีมากนะคะ ต่อให้เริ่มไม่ severe ก็ success พูดถึงประมาณ 50-60%นะคะ การรักษาอันถัดไปนะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวที่ชอบนะคะ แล้วก็เคยทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ คือการทำ positional therapy นะคะ เราจะพบว่าคนไข้ OSA เนี่ยเป็นในท่านอนหงายซะเยอะฉะนั้นการให้อุปกรณ์นอนตะแคงนะคะ หรือนี่เป็นของคนไข้ตัวเองนะคะ เขาเรียกว่า poor man positional therapy นะคะ หรือว่า tennis ball t-shirt ก็ให้คนไข้เอาเสื้อแล้วก็ใส่ลูกเทนนิสนะคะ แล้วก็เย็บปิดแล้วก็ใส่กับหลังนะคะ ก็ทำให้คนไข้หลีกเลี่ยงการนอนหงายนะคะ อันนี้ Data จากที่ lab เรานะคะพบว่าเราเป็น positional OSA เยอะเลยประมาณ 70% นะคะ และใน 70%นั้นน่ะ ซึ่งค่าการหยุดหายใจลดเกิน 50%จากการเปลี่ยนนอนหงายเป็นนอนตะแคงเนี่ย เกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มนั้นนะคะ normalize ไปเลย คือนอนตะแคงแล้ว AHI หรือ RDI เนี่ยน้อยกว่า 5 ไปเลยนะคะ ก็พบว่าอาจจะได้ผลในคนไข้ mild case นะคะ ซึ่งเป็น positional มีข้อมูลเทียบกับ CPAP ได้ผลใกล้เคียงกันนะคะมาถึงเรื่องลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักแนะนำในคนไข้ OSA ทุกรายที่ obese หรือ overweight นะคะ แต่ว่าเราไม่ควรจะแนะนำคนไข้ให้ไปลดน้ำหนักอย่างเดียว โดยเฉพาะกลุ่ม moderate to severe นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้หายนะคะ อาจจะดีขึ้นนะคะนี่ก็เป็น paper พิมพ์ใน JAMA นานแล้วนะคะเขาเทียบการผ่าตัดลดน้ำหนักนะคะ bariatric surgery กับการ conventional weight exercise นะคะ ก็จะเห็นว่า weight เนี่ยลดชัดเจน P significant ในกลุ่มที่ไป surgery แต่ AHI จะเห็นว่าลดไม่ได้ต่างกัน significant นะคะ คือต่อให้เราลดน้ำหนักได้เยอะจริง ก็จะเห็นว่า AHI ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้หายนะคะนั่นก็เป็นการรักษาซึ่งเป็นพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดเราจะโฟกัสในแง่ของ endotype เดี๋ยวนี้เทรนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีการรักษาโดยวิธีนี้นะคะ อันนี้เพิ่งเข้าญี่ปุ่นนะคะ หวังว่าน่าจะเข้าเมืองไทยเร็วๆนี้นะคะ คือการ implant สิ่งที่เรียกว่า hypoglossal nerve stimulation นะคะ อันนี้จะเหมือนอุปกรณ์ pacemaker เลยนะคะ มันจะมีอุปกรณ์ที่ผ่าตัดแล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายเรา แล้วมันจะมี sensing lead นะคะ ซึ่งมันจะ detect ว่าคนไข้เริ่มหายใจ หลังจากนั้นมันจะมี stimulation lead ซึ่งจะไปกระตุ้น hypoglossal nerve นะคะ ซึ่งเป็น nerve ที่ innervate genioglossus muscle เพื่อเปิดทางเดินหายใจ ก็คือก่อนนอนก็กดเปิดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะทำงานนะคะ เสร็จแล้วก็กดปิดนะคะ ก็เพิ่งเข้าญี่ปุ่นเองนะคะก็พบว่าค่อนข้างดีนะคะ paper เขาลงใน New England ก็จะเห็นว่าจาก AHI 29 ก็เกือบ normalize นะคะ เหลือ 9 เราก็มี paper follow up ไปอีก 48 เดือน ก็ดูจะ maintain เรื่องของ efficacy อยู่นะคะ ก็หวังว่าน่าจะเข้าเมืองไทยเร็วๆนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำเขาเรียกว่า myofunctional therapy นะคะ คือการที่ให้คนไข้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นออกกำลังกายท่าต่างๆ 30 นาทีต่อวัน 3 เดือนนะคะ แล้วก็ดู pre post นะคะ ก็มี meta analysis ออกมานะคะ ว่าลด AHI ได้ไม่เลวประมาณ 50% แต่ oxygen saturation เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 2.5% นั้นอาจจะดีในคนไข้ที่ desaturation ไม่มากนะคะ ก็เป็น second line treatment ที่โฟกัสเรื่อง muscle นะคะ นอกจากนั้นก็มีคนที่พยายามให้ยานะคะ ก็จะเป็นยาที่พยายามที่จะไปเพิ่มสารที่ทำให้กล้ามเนื้อ ไม่ทำงานนะคะ เช่นเขาเชื่อว่าการที่มีhypotonia เนี่ยเกิดจากการลดลงของ norepinephrine นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเอฟเฟกของอะซิลโคลีนก็มีการไปให้ยาที่เป็น combination ของยา 2 ตัวนะคะ ก็พบว่าเป็น auto oxy methazine นะคะ ก็จะเป็นยา combine 2ตัวรวมกันนะคะ ก็เป็น atomoxetine นะคะ กับตัว oxybutynin นะคะ ก็จะเห็นว่าดูแล้ว AHI เหมือนจะลดนะคะ oxygen saturation เหมือนจะเพิ่มขึ้น แต่จะเห็นว่า N ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็คงต้องการการศึกษาต่อไปนะคะ แล้วก็ EMG muscle function อะไรก็ดูจะทำงานดีขึ้น ในแง่ของ high loop gain บ้างเราสามารถ treat endotype นี้ยังไงบ้างนะคะ ก็ พวกนี้นะคะจะเป็นลักษณะที่คนไข้หายใจเยอะนะอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เรารู้ก็คือถ้าเราให้ออกซิเจนคนไข้เยอะๆ ตรงนี้นะคะ เราจะไป blunt hypercapnic response ของคนไข้นะคะ ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้เราต้องการไป blunt เพราะเขาหายใจเยอะเกินไปนะคะ ก็มี ข้อมูลของการให้พวกออกซิเจน supplementation นะคะซึ่งอาจจะ consider ได้นะคะ แต่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการศึกษาอะไรที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ endotype สุดท้ายคือ low arousal threshold นั้นก็มีคนพยายามที่จะไปให้ยานอนหลับนะคะ ก็เชื่อว่าการที่เรามี arousal เยอะๆนะคะ อย่างที่บอกไปคือเราไม่มีเวลาที่ CO2 จะ accumulate เปิดทางเดินหายใจ เรานอนไม่ดีนะคะ เราไม่เข้า deep sleep ซึ่งเป็นช่วงที่ muscle tone เยอะนะคะ เราอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า post arousal central apnea คือหายใจเยอะเกินไป เราก็ไปเอา CO2 ให้มันต่ำกว่า apnea threshold เราก็ไม่หายใจนะคะ ก็มีคนพยายามที่จะให้ยากลุ่มนี้นะคะ ก็มี study ที่ให้ยาที่ชื่อว่า zopiclone นะคะ ซึ่งในเมืองไทยยังไม่มี เมืองไทยเนี่ยมีตัวคล้ายๆกันคือ zolpidem นะคะ ซึ่งก็พบว่า ใน trial ซึ่งเขาไม่ได้โฟกัสกลุ่มที่เป็น low arousal threshold นะคะ ก็เหมือนกับว่าจะก็ยังค่อนข้างดีนะคะ จะดูเหมือน AHI จะลดได้ประมาณ 40% นะคะ ก็คงต้องการการศึกษาต่อไป ก็ด้วยเวลาจำกัดนะคะ ก็ขออนุญาตสรุปนะคะ CPAP นะคะก็เป็น first line treatment ในปัจจุบันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนั้นเทรนด์ในแง่ของ sleep นะคะ โดยเฉพาะ OSA ก็จะเน้นไปทาง personalized treatment นะคะ ว่าเราอาจจะนอกจากโฟกัสเรื่องของ anatomical therapy นะคะ การรักษาด้วยเช่นการทำ myofunctional therapy นะคะ ในแง่ของถ้า muscle มีปัญหานะคะ หรือว่า loop gain therapy หรือว่าการที่ให้ยาเพื่อลด arousal threshold ก็จะเป็นเทรนด์ใน field ของ sleep นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะสุดท้ายนะคะก็ OSA ก็เกี่ยวกับ asthma นะคะ ก็มีการพูดถึงหลาย ๆ ใน session นะคะ มี physiology ที่ linkage กันนะคะ ก็อยากให้ คล้ายๆกับว่ามี low threshold นะคะในคนไข้ asthma โดยเฉพาะที่ control ไม่ดี ก็ให้สงสัยเรื่องของ OSA ด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นฤชาค่ะ